มะเร็งช่องปากปฏิบัติตัวดีๆป้องกันตนเองได้ค่ะ มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับเรื่องมะเร็งช่องปากค่ะ มะเร็งช่องปากเนี่ยนะคะก็เป็นอะไรที่มีอุบัติการสูงนะคะ ติดหนึ่งในสิบของการเป็นผู้ป่วยมะเร็ง แล้วก็นำให้เกิดการเสียชีวิตนะคะ ติดตามมานะคะ แล้วก็มักพบในเพศชายสูงมากกว่าเพศหญิง แล้วก็คนอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ กลุ่มเสี่ยงนะคะก็คือ คนที่มีปัญหาด้านช่องปากนั่นเองนะคะ คราวนี้ในช่องปากเรานะคะ ก็จะมีกลุ่มอาการประมาณ หก อาการนะคะ เดี๋ยวจะกล่าวในรายละเอียดต่อไปค่ะ มะเร็งช่องปากนะคะ หรือ oral cancer นะคะ เป็นมะเร็งที่อยู่ในกลุ่มของมะเร็งศีรษะและลำคอนะคะ เป็นโรคมะเร็งที่หลากหลายนะคะ แล้วก็มีปัญหานะคะในกลุ่มของคาร์ซิโนมา กลุ่มมะเร็งซาโคมานะคะ แต่เกือบทั้งหมดนะคะจะเป็นซาเป็นกลุ่มคาร์ซิโนมาประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะเป็นชนิดสความัสนะคะคาร์ซิโนมา หรือที่เรียกย่อว่า เอส ซี ซี นะคะ กลุ่มมะเร็งชนิดนี้นะคะ สำหรับมะเร็งชนิดอื่น เช่นอะดีโนคาร์ซิโนมาหรือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยพบได้น้อยนะคะ มะเร็งในช่องปากพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเหมือนที่กล่าวไปแล้วและอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปและในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่จะมีปัญหานะคะ ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดโรคนะคะ แต่ก็มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องทำให้กระตุ้นการเกิดโรคได้ เช่นการสูบบุหรี่ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็มีโอกาสสูงกว่าคนปกติถึง สิบห้า เท่า และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมะเร็งช่องปากจะเป็นผู้ที่มีประวัติสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกันเลยทั้งสองอย่างนะคะ เกิดมีโอกาสเกิดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ การเคี้ยวหมากพลูนะคะ ยาฉุนยาเส้นก็เป็นสารก่อเกิดมะเร็ง เพราะว่ามันระคายเคืองเยื่อบุช่องปากนะคะ แล้วอาจจะทำให้ฟันหักฟันบินได้นะคะ พอฟันผุนะคะ ก็จะเกิดภาวะเหงือกเป็นหนองนะคะ เราจะต้องสังเกตช่องปากดีๆนะคะ ถ้ามีการอักเสบเรื้อรังนานๆเข้านะคะ ก็มีโอกาสเป็นมะเร็งได้ การติดเชื้อไวรัสบางชนิด เช่นไวรัส เอช พี วี นะคะ ก็คือ Human Human Papilloma Virus นะคะ ซึ่งเป็นไวรัสชนิดเดียวกันกับที่เกิดมะเร็งปากมดลูก แล้วก็การมีเพศสัมพันธ์โดยใช้ปากนะคะ ก็คือ oral sex นะคะ เคยเป็นโรคมะเร็งใน ศีรษะหรือลำคอมาก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราจะกล่าวถึงในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ อาการที่พบในผู้ป่วยมะเร็งช่องปากก็ได้แก่การมีฝ้าขาวหรือฝ้าแดงนะคะ ในเยื่อบุเมือกช่องปากหรือลิ้น มีแผลในช่องปากที่รักษาไม่หายสักทีนะคะ นานเกินกว่า สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ มีก้อนที่ลำคออาจจะคำพบต่อมน้ำเหลืองบริเวณลำคอโตหรือมีตุ่มนะคะ หรือมีก้อนขนาดใหญ่ที่ไม่เจ็บปวดนะคะ ฟันโยกหรือฟัน หลุดนะคะ ถ้าใส่ฟันปลอมไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื้อเยื่อของก้อนเนื้อบริเวณเหงือกและฟันเนี่ยอาจจะไม่รับแล้วก็เจ็บปวดนะคะ ทั้งเพดานปากทั้งพื้นปากเจ็บไปหมดนะคะ มีปัญหาในการเคี้ยวการกลืนจากการอุดกั้นของก้อนเนื้อหรือการเจ็บแผลมะเร็งนะคะ มีเลือดออกผิดปกติในช่องปากจากแผลมะเร็ง แล้วก็คลำได้จากการมีโรคมะเร็งลุกลาม แต่ไม่มีอาการเจ็บปวด หากโรคมะเร็งนะคะ มีการลุกลามกระจายไปยังอวัยวะอื่นๆ เช่นกระดูกนะคะ ก็อาจจะเจ็บปวดตามกระดูกเป็นต้นนะคะ นี่คืออาการของผู้ป่วยโรคมะเร็งช่องปาก แพทย์จะวินิจฉัยมะเร็งช่องปากได้ จากอาการของผู้ป่วย และการมีก้อนเนื้อหรือแผลในช่องปาก การตรวจร่างกายโดยเฉพาะในช่องปากและการคลำต่อมน้ำเหลือง ลำคอนะคะ การเจาะดูดหรือตัดชิ้นเนื้อ เพื่อการตรวจทางเซลล์วิทยา หรือการตรวจทางพยาธิวิทยา การตรวจเลือดทางห้องปฏิบัติการเพื่อประเมินสภาพร่างกายทั่วไปของผู้ป่วยก่อนการรักษา เพื่อดูว่าเป็นเบาหวานหรือไม่ เพื่อดูว่ามีการทำงานของไขกระดูกดีไหม เพื่อดูการทำงานของไตนะคะ เพื่อดูการทำงานของตับ และเพื่อดูระดับเกลือแร่ในร่างกายนะคะ เขาเรียกว่าสมดุลอิเล็กโทรไลต์นะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเอ็กซเรย์ปอดนะคะ เพื่อดูว่ามีความผิดปกติของช่องอกช่องปอดหรือหัวใจไหมนะคะ เพื่อประเมินดูการแพร่กระจายของมะเร็ง การตรวจปัสสาวะนะคะ ก็จะช่วยให้ผู้ป่วยนะคะ ประเมินสภาพโดยทั่วไปนะคะ เป็นข้อมูลที่คุณหมอต้องวิเคราะห์ก่อนทำการรักษา การตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เอ็ม อาร์ ไอ กลุ่มนี้นะคะ ก็เพื่อประเมินศีรษะและลำคอว่ามีการลุกลามหรือแพร่กระจายของเชื้อมะเร็งไปสู่บริเวณอื่นไหมนะคะ จากในช่องปากไปสู่น้ำต่อมน้ำเหลืองไหมนะคะ ตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องเพื่อดูว่ามีการกระจายโรคไปที่ตับหรือไม่ ตรวจทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์หรือรังสีวิทยา อาจจะสแกนกระดูกนะคะ เพื่อดูการกระจายตัวของเซลล์มะเร็งนะคะ ปรึกษาทันตกรรมเรื่องช่องปากเพื่อรักษาแล้วก็ดำเนินการฉายรังสีนะคะ รักษานะคะ ถ้าไม่ได้ทำครบทุกอย่างในผู้ป่วยทุกรายหรอกนะคะ การประเมินเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้ แต่ขึ้นอยู่กับระยะโรคสุขภาพของผู้ป่วย ซึ่งแพทย์จะเป็นผู้ตัดสินใจนะคะ แล้วก็พิจารณาเพื่อทำการรักษานะคะ ต่อไปมะเร็งช่องปากแบ่งเป็นสี่ระยะ ระยะที่หนึ่งเขาเรียกว่าก้อนหรือแผลเนี่ยมีขนาดไม่โตเกินกว่าสองเซนนะคะ แล้วก็โรคเนี่ยไม่ลุกลามลงลึกเกินห้าเซนนะคะ เอ้ยห้ามิลนะคะ ก็คือระดับความใหญ่ความกว้างเนี่ยประมาณสองเซนแต่ไม่ลึกห้ามิลนะคะ คราวนี้ระยะที่สองเนี่ยก็คือก้อนเนี่ย โตไม่เกินสองเซนนะคะ แต่มีความลึกมากกว่าห้ามิลนะคะ แล้วก็ในกรณีที่มะเร็งมีขนาดโตกว่าห้าเซน มีขนาดโตกว่าสองเซนแต่ไม่เกินสี่เซนและโรคลุกลามลงลึกไม่ถึงสิบมิลนะคะส่วนระยะที่สามเนี่ยก้อนและแผลเนี่ยอาจจะโตมากถึงสองเซนแต่ไม่เกินสี่เซนและมีระยะลึกไม่เกินสิบมิลนะคะหรือก้อนโตประมาณสี่เซนแต่ลึกไม่เกินสิบมิลนะคะหรือลุกลามเข้าไปต่อมน้ำเหลืองนะคะบริเวณลำคอหนึ่งต่อมขนาดของก้อนไม่เกินสามเซนแล้วก็อยู่ข้างเดียวกับรอยโรคนะคะอันนี้เป็นระยะที่สามนะคะ ก็จะละเอียดนิดนึงนะคะมะเร็งในช่องปากนะคะว่าแบ่งเป็นสี่ระยะนะคะระยะสุดท้ายคือระยะที่สี่เป็นระยะที่ต้องมีสามระยะย่อยนะคะก็คือ สี่ เอ ก็คือก้อนของมะเร็งเนี่ยโตมากกว่าสี่เซนลุกนะคะอาจ ลุกลามลึกมากกว่าสิบมิลนะคะแล้วก็อาจจะลุกลามเข้าไปที่ผิวหนังหรือกระดูกหรือโพรงไซนัสหรือลุกลามเข้าไปที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณลำคอหนึ่งต่อมด้านเดียวกับรอยโรคแต่มีขนาดโตสามเซนนะคะแต่ไม่เกินหกเซน และโรคลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองลำคอหลายต่อมนะคะ และต่อมน้ำเหลืองลำคอทั้งสองต่อมหรือต่อมน้ำเหลืองเฉพาะด้านตรงข้ามนะคะแต่ต่อมน้ำเหลืองและต่อมโตไม่เกินหกเซนนะคะนี่เป็นระยะ สี่ เอ นะคะส่วนระยะ สี่ บี ก้อนและแผลมะเร็งลุกลามเข้ากระดูกบริเวณฐานสมองหรือกล้ามเนื้อที่ใช้เคี้ยวอาหารหรือเข้าผนังหลอดเลือดแดงใหญ่ที่คอแล้วก็ หรือมีต่อมน้ำเหลืองที่คอโตมากกว่าหกเซนนะคะอันนี้ระยะ สี่ บี นะคะ ส่วนระยะ สี่ ซี นะคะก็คือโรคแพร่กระจายเข้าทั้งต่อมน้ำเหลืองนะคะนอกคอรักแร้ช่องอกขาหนีบนะคะหรือแพร่กระจายเข้าสู่กระแสโลหิตไปทำลายอวัยวะอื่นๆไม่ว่าจะเป็นปอดตับกระดูกนะคะส่วนระยะของมะเร็งศูนย์หรือ zero นะคะหรือ carcinoma in situ ย่อมาจาก ซี ไอ เอส นะคะเป็นระยะที่แพทย์เนี่ยบอกว่าโรคมะเร็งเนี่ยยังไม่จัดเข้าสู่ระยะของมะเร็งแท้จริงเพราะโรคยังไม่ลุกลามนะคะทะลุผ่านชั้นเยื่อบุผิวหรือเยื่อเมือกของช่องปากเป็นโรคที่มีการพยากรณ์โรคที่ดีมากถ้าผ่าตัดออกได้หมดอัตรารอดที่ห้าปีก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะแต่เป็นระยะที่น้อยมากค่ะและเรามักจะมาพบแพทย์เมื่อเป็นระยะรุนแรงแล้วนะคะ ในการดูแลโรคมะเร็งช่องปากนั้นมีหลักการดูแลหรือรักษาอยู่สามอย่างก็คือการผ่าตัดรักษารังสีวิทยาหรือการใช้เคมีบำบัด แล้วก็ส่วนยารักษาตรงเป้าเนี่ยหรือยารักษาแบบจำเพาะต่อเซลล์มะเร็งเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ยังไม่รองรับสวัสดิการด้านการรักษานะคะทั้งระบบ ราชการของไทยเท่าไหร่นะคะดังนั้นจึงถือว่าเป็นยานอกอยู่นะคะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงค่ะส่วนการผ่าตัดนะคะมักใช้ในระยะของโรคในระยะที่หนึ่งระยะที่สองและระยะที่สามของมะเร็งนะคะการผ่าตัดเอาก้อนออกรวมกับการเอาเนื้อเยื่อรอบๆทั้งก้อนมะเร็งออกด้วยอาจจะทำการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองลำคอออกด้วยหรือหลังผ่าตัดแล้วมีข้อบ่งชี้นะคะก็อาจจะมีการใช้รังสีรักษาหรือเคมีบำบัดต่อไป ต่อมาการรักษาโดยใช้รังสีรักษาก็มีการทำอยู่สองวิธีก็คือการฉายรังสีรักษาหรือฝังแร่ ซึ่งวิธีการเลือกการรักษานั้นก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของก้อนนั่นเองหรือขนาดของก้อนนะคะ โดยทั้งสองวิธีนี้นะคะเพื่อทำลายเซลล์มะเร็งเฉพาะที่นะคะแล้วก็ที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณลำคอ การให้ยาเคมีบำบัดเป็นการให้ยาเพื่อทำลายเซลล์มะเร็งทั่วไปนะคะทั้งทั่วร่างกายเลยและอาจให้เคมีบำบัดเพียงอย่างเดียวก็ได้ หากว่าเป็นการรักษาผู้ป่วยที่มีโรคแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นทั้งปอดหรือตับ นะคะอันนี้ก็เป็นการบำบัดรักษาผู้ป่วยในสามวิธีหลักนะคะการรักษามะเร็งช่องปากมีผลข้างเคียงไหมแน่นอนค่ะมีผลข้างเคียงอยู่แล้วถ้าผ่าตัดก็เสี่ยงต่อการเสียเลือดติดเชื้อสูญเสียเนื้อเยื่อที่ผ่าตัดนะคะแล้วก็มีการบาดเจ็บอาจจะผ่าตัดถูกอวัยวะข้างเคียงผลข้างเคียงของการรักษาโดยใช้รังสีรักษาก็อาจจะมีผิวหนังไหม้เนื้อเยื่อได้รับรังสีนะคะ ต่อมาผลข้างเคียงจากการให้ยาเคมีบำบัดก็จะมีอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารไขกระดูกทำงานต่ำลงทำให้ซีดมีภาวะเกล็ดเลือดต่ำทำให้มีเลือดออกได้ง่ายและมีเม็ดเลือดขาวต่ำนะคะ ความรุนแรงของโรคมะเร็งช่องปากขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นระยะของโรคมะเร็งระยะที่หนึ่งที่สองโรครุนแรงน้อยกว่าระยะที่สามที่สี่อยู่แล้วต่อมาก็คืออายุถ้าผู้ป่วยอายุน้อยมักจะทนต่อการรักษาได้ดีกว่า ผู้สูงอายุจึงมีผลการรักษาที่ดีกว่าสุขภาพร่างกายทั่วไปของผู้ป่วยคือถ้าผู้ป่วยมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์จะสามารถทนการรักษาได้ดีกว่าจึงมีผลทางการรักษาที่ดีกว่าโรคร่วมต่างๆของผู้ป่วยเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงอาจเป็นอุปสรรคต่อการรักษาและเพิ่มผลข้างเคียงของการรักษาให้สูงกว่าคนปกติได้นะคะ ในระยะของโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นระยะที่หนึ่งหรือระยะที่สองอัตรารอดที่ห้าปีจะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนระยะที่สามนะคะอัตราการรอดที่ห้าปีอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเจอในระยะที่สี่กลุ่มนี้ยังไม่มีโรคแพร่กระจายนะคะอัตรารอดอยู่ที่ ศูนย์ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้ามีการกระจายแล้วในระยะที่สี่ของโรคไปยังอวัยวะอื่นๆอัตรารอดที่ห้าปีประมาณ ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันนะคะยังไม่มีวิธีการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งช่องปากอย่าง เขาเรียกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์หรือยืนยันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้ายังไม่มีอาการนะคะเราก็ไม่ต้องกังวลแต่ถ้าเริ่มมีอาการมีความผิดปกติของเนื้อเยื่อหรืออวัยวะต่างๆในช่องปากนะคะเราก็ควรรีบมารักษานะคะเช่นในกรณีที่แผลหายช้านะคะไม่หายสักที สองถึงสาม สัปดาห์แล้วมีฝ้าขาวหรือมีฝ้าแดงที่ปากนะคะในช่องปากในเยื่อบุ ลิ้นนะคะควรรีบมาพบแพทย์นะคะ หรือมาโรงพยาบาลเพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาแต่เนิ่นๆนะคะ การป้องกันมะเร็งช่องปากทำได้ไหม เราก็แค่ลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคนะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงนะคะ การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวอยู่แล้ว แล้วก็ควรดูแลสุขภาพในช่องปากทุกวันนะคะ เช่นแปรงฟันวันละสองครั้ง เมื่อตื่นนอนตอนเช้าและก่อนเข้านอนนะคะ และควรใช้ไหมขัดฟันด้วยนะคะ วันละครั้งก่อนแปรงฟันหรือเข้านอนนะคะ พบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพช่องปากอย่างน้อยทุกหก ถึงสิบสองเดือนและบ่อยตามที่แพทย์นัดนะคะ เพื่อแก้ปัญหา โรคในช่องปากให้ได้นะคะ การดูแลตนเองเมื่อผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งช่องปากจะคล้ายกับการดูแลตนเองมะเร็งระยะอื่นๆ หรือมะเร็งทั่วไปนะคะ ดังนั้นเราก็เรียนรู้ไปพร้อมกันก็คือฟังไปได้เลยนะคะ ว่าเราต้องปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอแนะนำไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์ทีมพยาบาลนะคะ กินยาและใช้ยาที่แพทย์บอกให้ครบถ้วนไม่หยุดยาเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้องมาพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอนะคะ และถ้ามีอาการผิดปกติก็มาพบแพทย์ก่อนนัดได้ เช่นอาการต่างๆเร็วลง เจ็บปวด แผลมะเร็ง อวัยวะต่างๆนะคะ มีปัญหามากขึ้น มีแผลติดเชื้อในช่องปากมากขึ้น มีหนอง มีไข้นะคะ ร่วมกับมีอาการท้องเสีย หรือมีอาการข้างเคียงจากการได้รับยาจากคุณหมอ เช่น วิงเวียนศีรษะมาก คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว ท้องผูกเรื้อรัง ขึ้นผื่นทั้งตัวและเมื่อคนไข้มีปัญหา มีความกังวลในความเจ็บป่วยหรือในอาการนะคะ ก็ควรมาพบแพทย์เพื่อให้แพทย์ทำการประเมินแล้วก็ตรวจรักษาอย่างถูกวิธีต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการดูแลคนไข้อย่างองค์รวมทั้งหมดทั้งด้านร่างกายจิตใจนะคะ ส่วนด้านอาหารนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ที่คลิปวิดีโอนะคะ ของมะเร็ง มดลูกมะเร็ง ทางเดินอาหารนะคะ ได้หมดนะคะ เพราะว่าได้ทำคลิปเรื่องการบริหาร ด้วยไว้ด้วยนะคะ ทั้งเรื่องอาหารและการบริหารนะคะ ต่อมาก็คือในช่องปากเนี่ยนะคะ ก็มีวิธีการบริหารเพื่อให้การกลืนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็การทำง่ายๆนะคะ ก็คือแปรงฟันเสร็จเราอาจจะใช้วิธีการ พูดคำว่า O แล้วก็ E ดึงหน้านะคะ เพื่อฝึกกรามแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ ที่อยู่ในช่องปากทั้งหมด จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการกลืนนะคะ แล้วก็ไม่ไม่เกิดการสำลักง่ายนะคะ อันนี้ก็ช่วยป้องกันคนไข้ได้นะคะ ในโดยเฉพาะกลุ่มที่มีอายุมากขึ้นหรือหลังทำเคมีบำบัดแล้วมักมีปัญหานะคะ ตึงกล้ามเนื้อรอบปากทั้งหมด แล้วก็ริมฝีปากบางมากนะคะ ดังนั้นการบริหารเพื่อดึงทุกอย่างเข้าที่เข้ารอยหรือยืดหยุ่นกล้ามเนื้อจะทำให้เราไม่ทุกข์ทรมานมากนะคะ O แล้วก็ E นะคะทำบ่อยๆได้เลย นึกได้ก็ทำนะคะ ก็ฝากติดตามหมอปอได้ที่ Facebook ดรวริศราดาวันนะคะ YouTube Hug Health and Herb แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อสอบถามเรื่องสุขภาพนะคะ ซึ่งเราก็จะพูดคุยกันแล้วก็สนทนากันเพื่อให้เป็นองค์ความรู้ด้านทางแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้าน แล้วก็แพทย์แผนปัจจุบันนะคะ เพื่อให้ปรับตัวเข้ากับชีวิตหรือปัญหารอยโรคของท่านให้ดีที่สุด แล้วก็ลดอุบัติการของการเจริญของรอยโรคก้าวไปข้างหน้านะคะ ไม่ให้เกิดปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น เพื่อลดการสูญเสียนะคะ อันนี้คือหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ทุกประการนะคะ เนื้อหาหมอก็รวบรวมมาไว้นะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ และถ้ามีข้อมูลต่างๆนะคะ สามารถสนใจดูเนื้อหาแต่ละโรคได้ย้อนหลังได้หมดนะคะ นี่ก็เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์ค่ะ